ช่างเฟรมาแล้วครับช่างเฟรมาแล้วครับพิธีว่าจะรอดไหมครับน่าจะน่าจะไม่รอดฟังเสียงแล้วนะครับน่าจะได้รับความบาดเจ็บครับไม่แน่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 ครับไม่อ้ยพี่บาาแล้วครับ Å! Ah, <laughs> <laughs> เป็ดวิจารณ่อยสิเป็นไงยกพอข้าวเลี้ยงมีหลัเลยโผล่นั่นวิจารณ่อยเป็นไงรถไม่ได้รถไม่ได้รถไม่ได้ต้องต้องขายทิ้งอ่ะต้องซื้อเอ็มอ่ะต้องขายทิ้งแลเอ็มเอ็มขึ้นไปสูงหน่อยครับเอ็มเล็กขึ้นไปสูงหน่อยครับพี่บอกตรงนะถ้าเป็นผมผมไม่ขี่แล้วหรอตจนโมกอสายไม่ทันโอ้ยโอ้ยชิบหายตรงนี้